หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า เช้าวันใหม่คือโอกาสใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องจริงอย่างยิ่ง เพราะช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาที่สมองเราปลอดโปร่งที่สุด เหมาะแก่การเรียนรู้ และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นวันด้วยการตื่นเช้า จะช่วยให้เรามีเวลาทำในสิ่งที่สำคัญมากมาย ก่อนที่วันอันวุ่นวายจะเริ่มต้นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ หรือการวางแผนงานในแต่ละวัน แล้วทำไมการตื่นเช้าถึงสำคัญขนาดนั้น และเราจะเริ่มต้นสร้างนิสัยนี้ได้อย่างไร ตามมาหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกัน ถึงเรื่องที่หลายคนใฝ่ฝันอยากจะเป็นกัน นั่นก็คือการพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง การพัฒนาตัวเองเป็นเหมือนการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด และจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดในการเดินทางครั้งนี้ ก็คือ การตื่นเช้า การตื่นเช้าเป็นนิสัยที่ดี ที่ช่วยให้เราเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และหลายๆ คนที่ประสบความสำเร็จก็มักจะมีนิสัยการตื่นเช้าเป็นประจำ อีลอน มัสก์ CEO ของ Tesla และ SpaceX เป็นที่รู้กันดีว่าตื่นเช้ามาก และทำงานหนักตลอดเวลา ช่วงเวลาเช้าเป็นช่วงที่เขาใช้ในการวางแผนงาน และคิดค้นไอเดียใหม่ๆ โอปราห์ วินฟรี พิธีกรชื่อดังระดับโลก เธอให้สัมภาษณ์บ่อยครั้ง ว่าการตื่นเช้าช่วยให้เธอมีเวลาทำสมาธิ ออกกำลังกาย และเตรียมตัวสำหรับการทำงานในแต่ละวัน ทิมคุก CEO ของ Apple ตื่นตั้งแต่ตี 3:45 นาทีทุกวัน เพื่อออกกำลังกาย ตอบอีเมล และเตรียมตัวสำหรับการประชุมสำคัญ ริชาร์ด แบรนสัน ผู้ก่อตั้งบริษัทเวอร์จิน ตื่นเช้าเพื่อออกกำลังกาย เล่นกีฬาทางน้ำ และทำงานที่สำคัญที่สุดก่อนใคร หนังสือ Miracle Morning เน้นถึงความสำคัญของการตื่นเช้า และการเชื่อมโยงกับความมั่งคั่ง ผู้เขียนได้เล่าถึงประสบการณ์ของคน ที่ประสบความสำเร็จในการใช้ช่วงเช้าอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้มีรายได้มากขึ้น และมีชีวิตที่ดีขึ้น การเรียนรู้จากหนังสือที่ดี จะช่วยให้เรามีกรอบความคิดในการใช้ชีวิตให้เรียบง่าย และประสบความสำเร็จ การตื่นเช้าเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความมั่งคั่ง และฐานะดีขึ้น หลายคนอาจคิดว่า การตื่นเช้านั้นเป็นเรื่องง่าย แต่ความจริงแล้ว ในช่วงวันสองวันแรกเราอาจมีไฟ และมีแรงบันดาลใจเต็มที่ แต่พอเวลาผ่านไป1สัปดาห์ หรือ2สัปดาห์ จิตวิญญาณของเราจะเริ่มหาข้ออ้าง เพื่อไม่ให้เราตื่นเช้า และนั่นคือสิ่งที่เราต้องเอาชนะให้ได้ครับ ปัญหาจริงๆของการตื่นเช้าไม่ได้อยู่ที่ช่วงเวลา แต่อยู่ที่ว่าเราจะให้ราคา และคุณค่าของการตื่นเช้าต่างหาก ที่จะเป็นแรงกระตุ้นให้เราอยากตื่นขึ้นมา หากเราไม่สามารถทำให้ช่วงเช้าของเรามีประสิทธิภาพได้ ช่วงเวลาที่เหลือของวันนั้น ก็อาจจะแย่ตามกัน เป็นความจริงที่ตลกนิดหน่อย ที่ว่าถ้าช่วงเช้าเริ่มต้นได้ไม่ดี เวลาที่เหลือของวันนั้นก็มักจะไม่ดีตามไปด้วย คุณออสบอร์นผู้เขียนหนังสือบอกไว้ว่า คนส่วนมากมักจะคิดว่า ขอให้ชีวิตดีก่อนค่อยตื่นเช้า หรือขอให้ร่ำรวยก่อนค่อยเปลี่ยนอุปนิสัย แต่นั่นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง คุณต้องเปลี่ยนอุปนิสัยก่อนถึงจะร่ำรวย นี่เป็นกฎของชีวิต ถ้ารอให้รวยก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนิสัย คุณก็อาจจะต้องรอต่อไปเรื่อยๆ ปัญหาของคนที่ไม่ตื่นเช้ามี2กลุ่ม กลุ่มแรก คือกลุ่มที่ล้นเกินพอดี คนกลุ่มนี้มักจะวุ่นวาย สับสนและยุ่งกับสิ่งต่างๆในช่วงเช้า บางคนอาจจะยังแต่งตัวไม่เรียบร้อย แต่ต้องรีบไปทำงาน กลุ่มที่2คือกลุ่มที่ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีแรงขับเคลื่อน คนกลุ่มนี้จะใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่มีจุดหมาย กลุ่มคนสองกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลาในแต่ละวันอย่างไร ก็มักจะเจอปัญหาเรื่องเงินทองอยู่ตลอด ดังนั้น สิ่งที่สำคัญคือการใช้เวลาช่วงเช้าให้คุ้มค่า การตื่นเช้าทำให้เรามีโอกาสในการเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีเป้าหมาย และมีพลังงาน คนที่ประสบความสำเร็จมักให้ความสำคัญกับการตื่นเช้า เพราะมันทำให้พวกเขาสามารถจัดการชีวิตได้ดี ถ้าคุณเริ่มวันของคุณสายเกินไป วันนั้นของคุณก็อาจจะแย่ตั้งแต่เริ่มต้น มีงานวิจัยที่พบว่าคนที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงเช้า มักจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และในชีวิต มากกว่าคนที่ทำงานได้ดีที่สุดในช่วงเย็น คนที่ตื่นเช้าและทำงานเชิงรุกจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะสามารถจัดการกับปัญหาและวางแผนชีวิตได้ดีกว่า โรบินชามานักเขียนชื่อดังยังกล่าวว่า หากคุณเรียนรู้จากผู้ที่มีประสิทธิภาพในการทำงานมากที่สุดในโลก พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือการตื่นเช้า ซึ่งช่วยให้พวกเขาวางแผนชีวิตได้อย่างมืออาชีพ ช่วงเช้าเป็นเวลาที่เงียบสงบที่สุด ทำให้สมองสามารถวางแผนชีวิตได้ดี การตื่นเช้ายังช่วยให้คุณมีเวลาจัดระเบียบชีวิต คาดการณ์ และเตรียมตัวสำหรับสิ่งต่างๆในวันนั้น คนที่ตื่นเช้าบ่อยๆ มักจะใช้เวลานั้นทำสิ่งที่ท้าทาย และมีความหมาย เช่นการออกกำลังกาย ซึ่งจะช่วยเพิ่มพลัง และสุขภาพดี แม้ว่าคนที่ชอบนอนดึก และตื่นสายมักจะทำงานได้ดีที่สุดในช่วงกลางคืน แต่งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยบาร์เซโลนาพบว่า คนที่ตื่นเช้าจะมีแนวโน้มที่จะอดทน และรับมือกับความยากลำบากได้มากกว่า หากคุณอยากเรียนรู้เป็นคนตื่นเช้า คุณจะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น มีพลังงานเพิ่มขึ้น อารมณ์ดีขึ้น วางแผนชีวิตอย่างชาญฉลาด และแก้ปัญหาเชิงรุกได้ดีกว่า ดังนั้นเรามาเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ แล้วเรามาดูผลลัพธ์ใน1 เดือนข้างหน้า ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร เมื่อคุณต่อสู้กับการลืมตาขึ้นมาตอนที่นาฬิกาปลุกส่งเสียงร้อง สิ่งสำคัญ คือคุณต้องจำไว้ว่าคุณกำลังต่อสู้กับรูปแบบของระบบประสาทในสมอง มันคือ comfort zone ถ้าคุณอยากเรียนรู้ที่จะออกจาก comfort zone การตื่นเช้าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของการประสบความสำเร็จในชีวิต การตื่นเช้าเป็นทักษะที่ต้องฝึก เหมือนกับการขี่จักรยาน หรือการทำธุรกิจ และคุณต้องเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ วิธีการตื่นนอนตอนเช้ามีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตในวันนั้น ผมเคยมีความคิดแง่ลบผุดขึ้นมาทันทีที่ตื่นเช้า สิ่งที่ผมกลัวและกังวลทำให้ไม่อยากตื่น ปัญหานี้สามารถแก้ได้โดยการมองโลกในแง่บวกในช่วงเช้า และให้บางสิ่งบางอย่างกับตัวเองเพื่อมองไปข้างหน้า วิธีแก้ของผมคือ ก่อนนอนผมจะเขียนเป้าหมายและคิดถึงเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจน เพราะไม่เช่นนั้นเมื่อผมตื่นมาผมจะมองโลกในแง่ลบ อีกสิ่งที่สำคัญ คือเมื่อผมตื่นเช้าผมต้องรู้ว่าผมจะไปทำอะไร ถ้าไม่รู้ผมจะนั่งอยู่บนเตียง การตื่นเช้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ริชาร์ด แบรนสันผู้ก่อตั้งเวอร์จินกรุ๊ปได้กล่าวว่า ในเวลาเกือบ 50 ปีของการทำธุรกิจ เขาได้เรียนรู้ว่าหากเขาตื่นนอนเร็วขึ้น เขาจะบรรลุสิ่งต่างๆ มากมายในวันนั้น เขาตื่นนอนตอนตี 5 ซึ่งทำให้เขาสามารถออกกำลังกาย และใช้เวลาอยู่กับครอบครัวได้มากขึ้น ในหัวข้อต่อไปผมจะพาคุณเรียนรู้วิธีการเป็นคนตื่นเช้าภายใน 5 นาที กลยุทธ์ที่ 1 ตั้งปณิธานก่อนเข้านอน เราต้องเริ่มวางแผนก่อนนอน เขียนสิ่งที่จะทำในวันต่อไปลงในสมุด ความคิดแรกในยามเช้า คือความคิดสุดท้ายของคืนวันก่อนหน้า ดังนั้นก่อนนอนให้คิดถึงเป้าหมาย และสร้างความคาดหวังในเชิงบวกในวันถัดไป จินตนาการถึงเป้าหมายในอีก 5 ปี 10 ปีต่อจากนี้ กลยุทธ์ที่ 2 วางนาฬิกาปลุกให้ห่างจากที่นอน เพื่อบังคับตัวเองให้ลุกจากที่นอนแล้วเดินไปปิดนาฬิกาปลุก ซึ่งจะช่วยเพิ่มแรงกระตุ้นในการตื่นเช้า กลยุทธ์ที่ 3 หลังจากตื่นนอนให้เดินตรงไปที่ห้องน้ำเพื่อแปรงฟัน กิจกรรมง่ายๆ เช่นการแปรงฟันในช่วงเวลาหลังจากตื่นนอน จะช่วยเพิ่มแรงกระตุ้นให้มากขึ้น นี่เป็นกลยุทธ์ที่ 3 และเป็น 3 นาทีแรกหลังการตื่นนอน กลยุทธ์ที่ 4 คือการดื่มน้ำ1แก้ว การดื่มน้ำตอนเช้าเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะร่างกายของเราขาดน้ำมานานกว่า 6-8 ชั่วโมงในช่วงที่เรานอนหลับ การดื่มน้ำจะช่วยเติมพลัง และทดแทนน้ำที่ร่างกายสูญเสียไป กลยุทธ์ที่ 5 กลยุทธ์สุดท้าย คือการเปลี่ยนเป็นชุดออกกำลังกาย หรืออาบน้ำ ผู้ฟังสามารถเลือกทางใดทางหนึ่ง เพียงเท่านี้เราก็สามารถเพิ่มศักยภาพของตัวเองไปอีกขั้นแล้วครับ ผู้เขียนกล่าวว่า เมื่อนาฬิกาปลุกในตอนเช้าเริ่มดังขึ้น ให้คิดว่า นี่คือโอกาสใหม่สำหรับการลงทุนครั้งแรกในแต่ละวัน การตื่นเช้าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แม้จะต้องลงแรง และพลังงาน แต่มันเป็นการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยง และมีผลตอบแทนสูง มันเหมือนกับของขวัญ และความท้าทายที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจ มีวินัยกับตัวเอง เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะตื่นเช้า คุณจะไม่เป็นทาสของอารมณ์ หรือความขี้เกียจอีกต่อไป คุณจะเป็นนายของชีวิต ดังนั้นเราทุกคนสามารถกลายเป็นคนแบบที่ต้องการ เพื่อสร้างชีวิตในแบบที่คู่ควรกับความมั่งคั่ง และคุณจะได้รับทุกสิ่งเหล่านี้ ในขณะที่คนอื่นบนโลก ยังนอนหลับอยู่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยครับ